สวัสดีครับบ่าวแพร Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ช่วงถนนโรจนะนะครับอำเภอวังน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ไปดูความคืบหน้ากันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนพหลโยธินนะครับ แล้วก็เราเข้าไปทางซ้ายนะครับ เส้นโรจนะนะครับ เข้าไปนิดเดียวนะครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีงานก่อสร้างอยู่สองจุดนะครับ เป็นจุดใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้มันบันทึกคลิปก็จะเป็นวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวมารับชมความคืบหน้ากันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ สามารถทะลุนะครับ สายเอเชียได้นะครับ ทะลุ หน้าโลตัสอยุธยานะครับ เส้นนี้นะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปเข้าเมืองอยุธยาได้ด้วยนะครับ นี่ครับข้างหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นจุดแรกนะครับของงานก่อสร้างนะครับ ถ้าเราเข้ามาทางถนนพหลโยธินนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกเลยนะครับ ในงานการก่อสร้างนะครับ ก็ความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้นะ นะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขับไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็จะไปชมจุดที่สองด้วยนะครับ ก็ขึ้นตอหม้อแล้วนะครับ แล้วก็วาง สะพานอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมจุดที่สองกันเลยนะครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ จุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ ทะลุหมู่บ้านกระทุ่มลายด้วยนะครับ ข้างในนะครับ แล้วก็จุดที่สองอยู่ข้างหน้าเรานะครับ เลยสะพานลอยนี้ไปครับ แล้วก็ตรงสะพานข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นงานมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ข้างหน้าเรานะครับ ก็ความคืบหน้ามาเยอะเช่นเดียวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวนรถกลับนะครับ ไปชมกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับสะพานลอยข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานมอเตอร์เวย์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเสร็จแล้วนะครับ สะพานใหญ่ๆข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วนรถมาดูนะครับ เนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็นะครับ ความคืบหน้ามาเยอะแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ข้างในด้านซ้ายมือก็จะเป็นหมู่บ้านกระทุ่มลายนะครับ ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนพหลเอ้ยถนนเส้นโรจนะนะครับ โรจนะวังน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็เลยเข้ามานะครับ ถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่า ถนนมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับสนใจนะครับ ชอบดูนะครับ แนวนี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ได้รับชมกันนะครับ บางท่านก็อยู่ไกลนะครับ ไม่มีโอกาสได้มาเห็นด้วยกับตาตัวเองครับ ก็ดู คลิปนี้ได้นะครับ ไปดูนะครับ งานก่อสร้างนะครับ เข้ามานิดเดียวเองนะครับ จากถนนพหลโยธินนะครับ แล้วก็เข้ามาเส้นโรจนะวังน้อยนะครับ หรือว่าถนนหมายเลขเก้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือ อะไรสักอย่างนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่เขาเรียกกันคือ ถนนเส้นโรจนะนะครับ เส้นนี้นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมคนไหนนะครับ รู้จักก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เป็นความรู้ให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าข้างในเขาจะมีนิคมโรจนะนะครับ นิคมใหญ่เลยนะครับ นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าวังน้อยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับรถออกแล้วนะครับ วนออกนะครับ วนออกทางเดิมนะครับ ครับโอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะทะลุเส้นถนนพหลโยธินแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นั้นผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ